เช้าวันหนึ่ง ป้าศรีตื่นตั้งแต่ตี 4 เพื่อเตรียมหมูปิ้งขาย เธอเป็นแม่ค้าหมูปิ้งรายเล็กที่ตลาดนัด ขายวันละ 200 บาทก็ดีใจแล้ว บ้านเช่าห้องแคบๆ ค่าเช่าเดือนละ 3,000 บาท มีลูกสาวคนเดียวชื่อนิด กำลังเรียนมัธยมปลาย ป้าศรีฝันอยากให้ลูกเรียนจบมหาวิทยาลัย วันนั้นป้าศรีไปขายที่หน้าห้างสรรพสินค้าใหม่ที่เพิ่งเปิด หวังว่าจะได้ลูกค้าเยอะขึ้น แต่ยังไม่ทันตั้งรถเข็นดี เจ้าของร้านอาหารหรูข้างๆ ก็เดินมาด่าว่าไล่ให้ไปขายที่อื่น บอกว่าทำให้หน้าร้านดูไม่ดี กลิ่นควันรบกวนลูกค้า ป้าศรีพยายามอธิบายว่าขออยู่แค่วันเดียว แต่เจ้าของร้านกลับพูดเสียดสีว่า "คนจนอย่าฝันจะรวย เอาเงินไปซื้อหวยดีกว่า" ลูกค้าที่เดินผ่านไปมาบางคนก็มองด้วยสายตาดูถูก บางคนบ่นว่ากลิ่นควันเหม็น ป้าศรีรู้สึกอับอาย แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เธอเก็บของย้ายไปขายที่มุมถนนใกล้ๆ แม้จะไม่มีลูกค้าเท่าที่คิด วันนั้นกลับบ้านป้าศรีนั่งร้องไห้ นิดเห็นแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าศรีเล่าให้ฟังทุกอย่าง นิดกอดแม่แล้วบอกว่าไม่เป็นไร เราจะสู้ไปด้วยกัน สองแม่ลูกช่วยกันคิดหาทางออก นิดแนะนำว่าลองขายออนไลน์ดูไหม ทำเพจ Facebook ถ่ายรูปหมูปิ้งสวยๆ ใส่ราคา รับสั่งล่วงหน้า ป้าศรีไม่ค่อยเก่งเรื่องโทรศัพท์มือถือ แต่นิดช่วยสอน ทำเพจให้ ถ่ายรูป เขียนรายละเอียด เน้นว่าหมูปิ้งของแม่ทำจากหมูสดทุกวัน เครื่องเทศปรับสูตรเอง ย่างด้วยถ่านแท้ ไม่ใช่เตาไฟฟ้า กลิ่นหอมควันไฟ รสชาติเข้มข้น ราคาไม่แพง ครั้งแรกมีคนสั่งแค่สามแพ็ค แต่พอได้ลองก็กลับมาสั่งอีก บอกต่อเพื่อนๆ ออเดอร์เริ่มเพิ่มขึ้นทุกวัน ป้าศรีตื่นเต้นมาก ทำหมูปิ้งไม่ทันขาย นิดช่วยแม่หลังเลิกเรียน ทั้งย่าง ทั้งแพ็ค ทั้งส่งของ สองแม่ลูกทำงานหนักแต่มีความสุข ออเดอร์มากขึ้นเรื่อยๆ จนต้องหาคนมาช่วย จ้างพี่เลี้ยงมาช่วยย่างหมู เช่าห้องใหญ่ขึ้นเป็นครัวทำงาน ซื้อเตาย่างเพิ่ม ลูกค้าชอบมากจนมีคนเสนอให้เปิดร้านในห้าง ตอนแรกป้าศรีกลัว กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะล้มเหลว แต่นิดให้กำลังใจว่า แม่ทำได้แน่นอน เพราะหมูปิ้งของแม่อร่อยที่สุดในโลก ป้าศรีตัดสินใจลงทุนเปิดร้านเล็กๆ ในห้างสรรพสินค้า ตรงข้ามกับร้านอาหารหรูที่เคยไล่เธอ วันเปิดร้านมีคนมาเยอะมาก ขายดีเกินคาด เจ้าของร้านอาหารหรูที่เคยดูถูกเดินผ่านมาเห็น ทำหน้าแปลกใจแล้วเดินหนีไป ป้าศรียิ้มเบาๆ ไม่ได้รู้สึกชั่วร้าย แค่รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองไม่ยอมแพ้ ภูมิใจที่มีลูกสาวที่เก่ง ภูมิใจที่หมูปิ้งของเธอได้รับการยอมรับ ตอนนี้ร้านหมูปิ้งป้าศรีมีสาขาสามแห่ง รายได้ดีพอที่จะส่งนิดเรียนจบมหาวิทยาลัย พอที่จะมีบ้านหลังเล็กๆ เป็นของตัวเอง ทุกครั้งที่มีคนถามว่า ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ป้าศรีตอบเสมอว่า เพราะไม่ยอมแพ้ เพราะมีคนที่รักให้กำลังใจ และเพราะหมูปิ้งที่ทำด้วยใจจริงๆ